ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny นะครับ วันนี้จะมาสรุปอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับจะมีคลาสใหม่เข้ามาเป็นคลาสระดับสีชมพูนะครับ ที่ก่อนนี้เป็นของ Gravity พี่น่าจะยังไม่ได้ทำคลิปหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะ หรือทำคลิปไปแล้ววะทำคลิปไปแล้วสิที่มันสุ่มได้ยากๆนะครับอ่ะก็แล้วก็จะมีบอสมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาสุ่มคลาสก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดสรุปอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ เปิดปลด max rank นะครับมี rank เพิ่มมานะครับ rank ก็เพิ่มไปอีก ถ้าถึง 25M เนี่ยไม่รู้จะเป็น rank อะไร เพราะว่าเขาไม่ได้บอกไว้นะครับในอัปเดตเนาะอ่ะต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ Rebirth นะครับ ตอนนี้ตันอยู่ที่Rebirth 125 แล้วนะครับ ตอนนี้พี่ Rebirth อยู่ที่ 57 นะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มัน 125 เนี่ยน่าจะทำยากนะครับ พี่น่าจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็เหมือนจะแก้เรื่องแอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับ ของแบบนี้พี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับอ่ะ นั่นนี่น่าจะเป็นบอสใหม่อ่ะ นี่นะครับบอสใหม่อยู่ตรงนี้เนาะ ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่อ่ะนี่โอ้ได้เป็น QU เลย อันนี้เป็น ที่ของบอสใหม่เนาะ อีก2 นาทีเกิดนะครับ น่าจะมีคนที่ rebirth เยอะเขาตีฟาร์มอยู่นะ เดี๋ยวยุ่งกับเขาเลยนะฮะ อ่ะกลับมานะครับอย่าฆ่าผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่มใหม่กันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเหมือนก่อนหน้านี้จะมีเรื่อง เจ้า strength bug นะครับเขาก็เลยแก้เรื่อง strength bug เนาะ ก็น่าจะแก้กันเยอะกันอยู่นะครับ เห็น fix มีแต่ fix เรื่อง bug ทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อมานะ อ่ะ ต่อมานะครับ มันจะแก้เรื่องของ leaderboard ด้วยนะครับ เหมือน reset leaderboard อะไรงั้นนะครับ เรื่องของ strength นะอ่ะเพราะว่ามันมี bug เรื่อง ของ strength ที่มันค้างนะครับ มันก็เลยต้องการต้อง leaderboard ใหม่อ่ะนี่ leaderboard ก็leaderboard ก็คือตรงนี้นะครับขออภัยลิ้นพันด้วยเนาะอ่ะนี่ครับ ตอนนี้ แก้นะครับ ก็ leaderboard มันก็เลยเกิน 9.22 QU ไปแล้วนะครับอ่ะนี่เลยเห็นไหม บอร์ดตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีเรื่องการปรับ การ เหมือนกด awake ของเจ้าblast นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงได้ nerf หรือว่าปรับเพิ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะ nerf ลงมานะครับทำให้มันต่ำกว่า 50%แล้วเนาะอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับ น่าจะเป็นเรื่องการที่มีเจ้า relic นะครับ relic ตัวนี้ relic ของพวกนี้เนี่ย ไป stack กับของ passive ของเจ้าบาสนะครับ มันก็เลยแก้เนาะอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะแล้วก็จะมีเรื่องการลดราคาของพวกนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลดตอนนี้ไม่ลดแล้วอ่ะตอนนี้นะหรือว่าลดดีวะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ตอนอ๋อเนี่ยลดอยู่ประมาณ 15 หรือ 25% น่าจะ 25% นะครับตอนนี้ลดอยู่ 15% เนาะอ่ะต่อมานะครับมาดูกันที่โค้ดนะครับจะมีโค้ด ใหม่นะครับอ่ะโค้ดใหม่2โค้ดเนาะก็เป็นโค้ดนี้นะครับ Blink นะฮะอ่ะ Blink ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะเพราะอันนี้เป็นชื่อของคลาสใหม่นะครับคลาสใหม่จะเป็นน่าจะชื่อบิงบองนะฮะชื่อบองเห็นไหมมันเพราะว่ามี โค้ดบองด้วยนะครับนี่นะครับ บิงบองบิงบองบิงบองอ่ะก็จะได้เป็นการคูณเงินคูณ strength คูณเย็น1ชั่วโมงนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มพากันยาวๆเลยนะครับอ่ะ ว่าคลาสใหม่เป็นยังไงเนาะน่าจะสุ่มคลาสพี่ไปเรียกสุ่มคลาสเฉยเลยขออภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มคลาสกันยาวเลยนะครับน่าจะนานโอเคไปเดี๋ยวเราจะเร่งเวลาไปเลยนะครับจนกว่าเราจะได้นะครับตอนนี้พี่ลองสุ่มไปแล้วโคตรนานนะครับ นานมากก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวเราสุ่มกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค พอจะได้นะครับ ตอนนี้เราได้เป็นคลาสบิงวองมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลาสระดับใหม่เลยนะครับ มันก็เลยทำให้หาโคตรยากมากนะครับอ่ะแล้วก็ passive ตัวนี้นะครับ passive ของเจ้า คลาสพี่จะเรียก passive เฉยเลยพี่จะเรียกคลาสเฉยเลยอ่ะ passive ของเจ้าบิงบองนะครับ จะลด damage ทั้งหมด 35% นะครับ แล้วก็ถ้าเรากด awake มันจะ เพิ่ม damage 75% นั่นเองนะครับ มันจะเหมือนการกด awake ของ Blast นะฮะ ตอนนี้คอน nerf ทำให้ Blast เนี่ยลดลงมาแล้วนะครับ ลดเหลือ 50 เนาะ อ่ะ ก็ เวลากดบินก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนสงสัยแอดน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราเจอสคริปต์ด้วยนะฮะ ฝากถึงผู้พัฒนานะฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าเอฟเป็นที่วะ อ่ะพอกด awake ปุ๊บออร่าออกเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ดีก็ไปเป็นเมเรื่องอะไรนะครับ ใครรู้ว่าเรื่องอนิเมะเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ อันนี้พี่ไม่รู้เนาะ เมื่อกี้น่าจะคนนี้น่าจะสคริปต์นะครับไม่น่าใช่คนนี้นะ เห็นมันก็อาจจะใช้ทั้งคู่เลย อันนี้พี่ไม่รู้นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาสใหม่อ่ะเรามาดูรีวิวกันนะครับ ก็กด Q เป็นการบินอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด E ปุ๊บ กดโล่ อันนี้น่าจะอมตะนะครับ อมตะตามโล่ที่มันอยู่เนาะ คนอยู่ในนี้ก็น่าจะอมตะด้วยหรือเปล่าครับอ่ะกด R เป็นยังไง เป็นการ skill เหมือนกด F ของเจ้า คลาส Gravity นะครับอ่ะหรือเปล่า อ่ะกด C เป็น damage hit เดียวหมดเลยนะครับ damage hit เดียวหมดเลยเนาะทุกอันเลยนะครับปุ๊บ skill กด F นี่ ระยะไกลมากนะครับอ่ะ E อมตะนะครับปุ๊บ อ่ะอันนี้ก็กด R โห damage โคตรเยอะนะครับ ปุ๊บอ่ะตีอยู่ที่ 8.7 ที่เราลองปิด awake นะครับปุ๊บอ่ะนี่เห็นไหมจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 75% ถ้าเรากด awake นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพี่สุ่มไปประมาณ 20 นาทีอ่ะ 20 นาทีแล้วแหละอ่ะ ถึงจะได้มานะครับ เป็นคลาสระดับที่หายากที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับสำหรับคลาสของบิงบองเนาะ ถ้าอ่านชื่ออะไรผิดก็ขออภัยนะครับ อ่านชื่อผิดพี่ออกสำเนียงผิดอันนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาสใหม่นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่อาจจะมาแวะฟาร์มสักนิดนึงนะครับ ให้แบบ รีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เราน่าจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปหาตีเนาะว่า เจ้าตอนที่เวลเราขึ้นสูงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุ่มคลาสนานไปหน่อยนะพี่เปื่อยเลยนะฮะนอนนั่งเปื่อยไปเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตแล้วก็พระอาทิตย์เปลี่ยนเป็นโดนัทนะครับก็น่าจะเป็น อีเวนต์พี่จะเรียกอีเวนต์เฉยเลย อาจจะเป็น วันพิเศษของต่างชาติก็ได้นะครับวันนี้พี่ไม่ขออภัยที่ไม่รู้ด้วยนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลมาเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ